ครูเกณฑ์สวัสดีครับ ยามค่ำวันนี้เพื่อนๆได้อะไรทานกันครับ วันนี้ครูเกณฑ์ได้เป็นเมนูลาบไก่สูตรเหนือนะครับ เดี๋ยวขออนุญาต พูดเป็นคำเมืองนะครับ เพราะเป็นสูตรเหนือ วันนี้จะจะเป็นไก่เป็นไก่แบบบ้านธรรมดาครับมันจะไก่บ้านนะครับ เป็นไก่แบบอยู่ในตลาดสดเนี่ยครับ ผมได้มาสามน่องนะครับ เดี๋ยวพอพอวิธีการทำกันเลยดีกว่านะครับผมไปครับ อันนี้เป็น นอสอนะครับน่องที่สะโพกผมเลาะเอาหนังไปทอดแล้วครับ แล้วก็จะเอาจีนนะครับตอนจะจีนมามาซับให้มันละเอียดครับไปสามน่องนะครับ ส่วนกระดูกที่เหลือครับเราจะมาเป็นต้มยำครับไว้สดน้ำนะครับ นี่ก็เป็น พริกแกงมันครับ อันนี้มีคาตะไคร้นะครับ คาตะไคร้ผมเอาไปคั่วมาให้มันพอหอมครับแล้วเป็นกะปิครับ กะปินี่เอาไปหิงไฟมาครับให้มันหอมๆครับ แล้วก็จะมีแฮมครับ อันนี้หอมแดงกับกระเทียมครับ เอาไปคั่วให้มันสุกครับ นี่ขาดไม่ได้เลยครับเมืองเมืองบ้านเฮา เมืองบ้านเฮาเลยครับ เม็ดหอมป้อมครับ แล้วก็บักแขวนผมก็มาคั่วให้มันหอมแล้วนะครับ เสร็จแล้วก็จะมีนี่ครับ พริกแห้ง คั่วเหมือนกันครับ แล้วก็เดี๋ยวเสร็จแล้วผมก็จะใส่นี่ครับ ได้ตลาดสดมาครับตีบ้านมันเหี่ยวไว้หมดนะครับ แต่แบบเหี่ยวดีกว่าครับ ตลาดสดอุดหนุนเมกา ทำอย่างก่อนนะลืม ผักแผ้ว นะครับ เปิดห้องผักแผ้วเนาะบ้านเฮาเปิดห้องแบบผักไผ่ผักไผ่ครับก็จะเหี่ยวแล้วครับ แล้วก็ ก็หอมผักชีครับ ก็หอมผักชี เดี๋ยวใส่โรยกัน ไปครับไปยากกันดีกว่า อันนี้ไก่ครับ มันดิบครับผมจะเอามาลวนให้มันสุกครับ เมนูนี้เนี่ยสุกเอาดีกว่าครับ เดี๋ยวลวนให้มันสุกกันนะครับผม เอาละครับ สุกดีแล้วครับเริ่มแห้งดีแล้วครับ เดี๋ยวเราไปตำเครื่องกันดีกว่าครับ ไปครับ ก่อนอื่นผมใส่เกลือก่อนนะครับ จะได้ตำง่ายๆครับ ตำอันที่มันยากๆก่อนนะครับผม นี่เป็นหากผักชีครับ ข่าตะไคร้ครับ เลย เดี๋ยวตำก่อนนะครับผม ต่อไปผมใส่บะแขวนนะครับ บะแขวนกับ เม็ดหอมป้อมครับ ตำก่อนนะครับ ต่อไปผมใส่พริกแห้งครับพริกแห้งคั่วหอมเลยครับ ไปตำให้มันละเอียดก่อนครับ ต่อไปผมใส่กระเทียมครับ หอมแดงครับ คั่วสุกแล้วนะครับ แล้วก็ใส่กะปิครับ ไปเงาไปครับผม ตำก่อนนะครับ พริกแกงผมตำละเอียดดีแล้วครับ เดี๋ยวมาคั่วครับให้มันหอมๆหน่อยครับ เดี๋ยวคั่วให้มันหอมๆแห้งๆหน่อยก่อนนะครับผม พริกเขาเริ่มหอมเริ่มแห้งดีแล้วครับ เอาครับ พอแล้วครับเดี๋ยวพักให้มันหายห้อนก่อนครับเดี๋ยวจะไปสูนกับไก่ ตอนต่อไปก็ ต้มเสร็จกระดูกมาเลยครับเป็นน้ำซุปไว้สดร้อนๆครับผม มาครับเอามาสูนพริกลาบกันดีกว่าครับ ขั่วหอมหอมนะครับใส่ไปรวมครับนี่เป็นหนังไก่ครับผมทอดกรอบดีละ ใส่ลงไปเลยบึ้มนะ มันตึงเล็กมันตึงมอครับข้าวเมืองเมืองครับอยู่ที่คนมักนะครับ นี่เขาก็จะเอามา กลน สูนกันเลยครับ ต่อไปผมก็จะปรุงครับ จะใส่เป็นเกี๊ยวนะครับ ใส่เกี๊ยวปนนะครับ ต้องใส่นักครับเดี๋ยวจะเค็มไปนัก แล้วก็จะใส่อูมามิครับผงชูรสครับเมื่อมันได้นัวได้ลำครับ จิ้มแล้วครับรสชาติคึกขนาดเลยครับต่อไปผมก็จะใส่ครับก็หอมผักชีแล้วก็ ผักไผ่ครับ สับแล้วครับแล้วก็จะเอามาสูนกัน มันเข้ามันได้หอมครับผม ตึงเน็ตเมนูนี่ครับ คนก่อนนะครับ เสร็จแล้วครับผม ลาบไก่สูตรเมืองครับหอมครับหอมบักควันครับ พริกขั่วนี่ยังเหมาะเลยครับเผ็ด เด้าลิ้นขนาดครับผม ครับสดเลยครับอันนี้ครับกระดูกครับ ผมก็ต้มซุปไว้ครับ สด น้ำมันห้อนเน็ตขนาดครับนี่ก็ผักแก้มครับ ผักไผ่ครับ ต้นหอมผักชีครับนี่ก็ไปข้างบ้านมาครับนี่ครับ ยอดมะยมครับกินแก้ม เด็ดครับ เดี๋ยวหาซอสน้ำเย็นๆเป็นฟองกินสักต้มก่อนนะครับ ขอบคุณที่เข้ามาใจมาก้อยกันนะครับขอบคุณนะครับสวัสดีครับผม บ๊ายบายครับ